ามใจเบสนะคือเบสรู้ว่าโบ๊ทเตะบอลเก่ง
คำพูดจากใจเบสคำสิงห์ถึงน้องชายต้าวโบ๊ทเรื่องฟุตบอลและการเรียน
แต่ว่า อยากให้เรียนมากกว่าเพราะว่า คือด้วย เขาเรียกว่าอะไร หมายถึงว่าคือด้วยความที่มันมีช่วงหนึ่งที่โบ๊ทหยุดซ้อมไปเนาะ แล้วเบสก็เลยรู้สึกว่าเออจริงๆแล้วอะคือถ้าเราไปทางเรียนคือไม่ต้องเรียนเก่งนะแต่แค่แบบว่าเรียนให้จบไปไปแบบคืออย่าทิ้งเรียนอะนึกออกไหมเออมันดีกว่าจริงๆการเรียนก็คือดี แต่สำหรับบางคนถ้าไปในสายอาชีพอาจจะดีกว่าแต่ว่าสำหรับเบสเบสมองว่าเออเรียนดีกว่าเพราะว่าอย่างน้อยอะสมมุติว่าในอนาคตข้างหน้าโบ๊ทไม่ได้เป็นนักฟุตบอลหรืออะไรเงี้ยคือเราก็ไม่รู้ใช่ไหมว่าเออไอ้คำว่านักฟุตบอลเนี่ยจะได้เป็นจริงหรือเปล่า เอามันมีจริงนะทุกคนแบบว่าเอาปีนี้เล่นเก่งปีหน้าแบบ drop และอะไรอย่างเงี้ยปีหน้าแบบว่าฟอร์มตกอะไรเงี้ยมันก็อาจจะเกิดขึ้นได้มันแบบมันเป็นอาชีพที่มันยังไม่แน่นอนอ่ะเบสก็เลยแบบว่าอยากให้ไม่ไม่ไม่อยากให้ทิ้งเรียนอยากให้เรียนอะไรอย่างงี้ก็เลยบอกโบ๊ทว่าให้เรียนก่อนแต่ว่าก็เข้าใจถ้าน้องจะไปเตะบอลหรือไปอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ห้ามแต่ว่าถ้าเกิดว่า จะสามารถส่งได้ถึงเรียนอินเตอร์แล้วอะไรเงี้ยก็เลยอยากให้เรียนแล้วก็แบบบอกโบ๊ทว่าคือไม่ต้องมายว่าแบบ เอ้ยถ้าไม่เป็นนักฟุตบอลจะเป็นอะไรหรืออะไรเงี้ยเพราะว่า สุดท้ายแล้ว YouTube ก็คือของโบ๊ทอยู่ดี ก็ถ้าแบบโตขึ้นถ้า YouTube ไม่ล่มนะ <laughs> ก็เป็นยูทูบเบอร์ก็บอกโบ๊ทแบบนี้หรือถ้าโบ๊ท
ช่วยตื่นเต้นนิดนึงได้ไหม
ขับไปคุยไปกับเบียร์ใบหยกนัดไปซิ่งใหม่จะไปไหมว่าแต่มีใครไปด้วยหรือ
ไม่ตื่นเต้น มันขึ้นมันขึ้นมามันขี่แบบว่า
เขินจัง
เปล่า
แบบ
เลยนี่
ให้ดูดิ
นี่เข้าเกียร์ยังไงอะคะทำไม่เป็นเลยอะค่ะนี่เราต้องทำยังไงเหรอคะทำไม่เป็นเลยอะ
เวลาเวลาอยู่กับเอ่อผู้อ่ะต้องแบบเข้าเกียร์ตรงไหนคะแล้วไปยังไงเป็นอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจป่ะ
พี่เบียร์ก็พี่เบียร์ไม่ใช่ไงพี่เบียร์ลองเป็นเป้าหนูสิ
อ๋อ
เป็นลองเป็นเป้าหมายของหนูสิ
อ๋อพี่ไม่ใช่โอเค
หนูก็จะแบบเป็นอีกแบบนึง
พี่แก่แล้วอ่ะ อ่ะสมมุติพี่เป็นหนุ่ม
โอเคไหมคะแอร์แอร์โอเคไหม
โอเคครับโอเคครับ
ถ้าหนูขับไม่ดีบอกนะ
อ๋ออันนี้คือถ้าเป็นผู้ใช่ไหม
ใช่ใช่เราต้อง take care ไว้
แล้วถ้าเป็นพี่เบียร์
พี่เบียร์
<laughs> มันไม่สนใจอะไรเลย
เราเราไปทางไหนอะเราเอาไปทางไหน
ซ้ายเว้ย อันนี้ต้องแบบอุ้ยหนูไม่กล้าออกค่ะดิ
เห็นปะหนูกดยังถูกเลย หนูกดแบบไฟเลี้ยวยังถูกอะ
เออเออขับรถขับรถดีจริงมันต้องให้คนอื่นชมไม่ใช่ชมตัวเองไม่ว่า
หนูขับรถเก่ง
พี่เบียร์หนูขับรถเก่งต้องให้คนอื่นชมดิวะ
พี่เบียร์เวลาพี่เบียร์ไปซิ่งอะวันนั้นน่ะที่หนูไม่ได้ไปอะ
อ่า อ่า
เดี๋ยวพี่เบียร์นัดใหม่
เอาใหม่ไหมครับเราไปไหมคราวหน้า
มีใครบ้าง
ก็มีเจ้า member ที่เห็นนั่นแหละ
ยังไม่ไปนะ
ก็ไปสิไม่เป็นไรเพื่อนเพื่อนกันแหม
ไปได้ไปได้ล้อเล่น
เอาไหมนัดป่ะพี่นัดนะโอเคนะโอเค
ไปได้ไปได้เจอได้เอาขึ้นค่ะ
และนี่ก็เป็นออเดอร์ที่พลังแฟนคลับ
พูดขึ้นอีกพูดอีก
support หนักมาก
พูดอีกค่ะ อีกค่ะอีก อีกค่ะ อีกค่ะ
รอค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะกำลังพุ่งมาเลยค่ะ กระดาษพร้อมแล้วนะ
ดึงอีกค่ะ ดึงอีกค่ะ อีกค่ะ อีกค่ะ
ว้าว
นี่คือออเดอร์
โอเค
ใน ในไหนคะ TikTok
ใน Facebook ค่ะ
Facebook อ๋อที่ขายวันนั้น
ใช่
Thank you.
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะฉันขอเติม
ว้า